สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม ลุงเขียวเสียสางครับผม มื้อนี้ก็สิมา เอาเป็นไงเฮ้ยกล้วยป้าคือจะแมงงามๆแต่ลุงกวน เสือไปใส่จะไปใส่น้ำไปเขาห่มบ่เนี่ย
ไปเขานอนน้ำ
เอาทางพุ่นกะลุงกวนทางพุ่นกะพอท้าครับผม นี่พี่น้อง สิมาซื้อกล้วยมันตีอยู่นี่
กล้วยหมอทุน
โอ้
ไปนอนน้ำน้ำ
เด้ เอา สิไปเขาน้ำโอ้ยแม่ละจักบาทละหมอนี่
ที่บาทหามื้อนี่ละ
เด้ โอ้มีแต่กล้วยแม่หมดตัวนี่
แม่
บาท50
โอ้แม่สี่ตัวเบิ่งเบิ่งพอท้าเป็นได้แม่นี่พอท้า คือพอท้าเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกแน่
ห้องไรมันได้ทุน แม่ไหนแม่เนี่ย แม่น้ำพอท้านี่บ่
นี่เขาสิขาย30กว่าเท่านั้น
เด้แม่ต้นนาเด้
แม่ต้นนา50,000กว่า
แม่ต้นนา50,000กว่า เบิ่งพี่น้อง
แพงมันมีลูกแล้ว5 เดือนท้องลูกเก้าเจริญ
เส
นี่
ลูกเก่าเจริญ
ลูกเก้าเจริญ
สิบร้อยเท่าไรก็เฮ้ย
50 60นี่ละ
พอลูกแรกลูกแรกกันปะ
ลูกแรกท้องแรก5 เดือนแล้ว
อันน้ำอันแม่น้อยๆครับตัวนี้เป็นแม่กับลูกกันที่น้ำตะกวนเนี่ย
เออตัวนี้แม่กับลูกครับนี่ตัวนี้สิขายอยู่นี่30กว่านี่
นี่แม่สาวว่ะ
แม่สาวนี่
เชื่องอยู่เนี่ย
ท่านนี่เชื่องอยู่นี่
แต่ว่าอันแม่ลูกเด้เท่าไรเฮ้ย
ตัดแล้วแม่ลูกว่า50พุ่นแล้ว
50แม่กับลูก
แม่กับลูก 50
ห่วย 50ไปสองตัวพี่น้อง อันนั้น30ไปตัวเดียว แม่นี่ก็50ไปตัวเดียว
ลูกเก้าเจริญ
พอท้า
5 เดือน
เอาคู่ไปใส่เอาแม่นชีพีเอาเรา
พ่อตา พ่อตาใส่เกลือไป
บ่ทันใจ
มึงห้างมิมกันนะหมอ
พุ่นแล้วเดี๋ยวไปพุ่นแล้วเดี๋ยวสิยังรอ
หาดูบ่มิมแถวนี้
ไปปล่อยไว้นี่ได้ติดทุนปล่อยไว้จังซี่เลยติวัน
ไปเดี๋ยวมันก็นอนของมันเอง
หน้ามันเขาจะมาเอาขึ้นไป
เออเขาก็ลามนี่เลยห่มนี่เลย
โอ้อยู่ห่มน้ำหมอเนาะ
เกี่ยวหญ้าไม้มันพร้อมพุ่นแล้ว
มึงเพียง
เพียงบ่อึดแล้วเพียง
เนี่ยคือว่าบ่อึดจังไดคือว่าอึดอยู่
คือมา50คนเด้เพียง
บ่เนี่ยมันเกี่ยวบ่เกี่ยวหน้าฟังนี่ไปอัดเอา ก้อนละ15 บาท
อันไว้รถเขาสิไปเอาดอก
หมอแล้วมึงไปอัดเอาเลยมันจังถือก
สิไปเอาเอาอยู่
อัดเอาไว้จักทงตรงเทิงมองเอาขึ้นง่ายๆเราโรงแรมไปจักสองรอบสามรอบก็หมดทันตัว
ทงของบักต้อนบ่
เออเจ้าของบักตอเขาสิไปเอาอยู่
มันก็ดีดีอะเนาะ
เออเออ
ทงว่ามักตอนเขาจะเอาขึ้นใส่คอกไว้
ใส่โอ้ใส่ทงกันพุ่นน่ะ
กลาง
ทงคุยกามกับติดถนนนี่ล่ะหกไร
เอาอยู่
เลย
เออติดข้อง เอา
ก้อนละเท่าไหร่ก็เฮ้ยไปอัน
โอ้ยเขาบางคนก็เอา12 บาท13 บาท
เออ
14 15
อันไหนเขา
แล้วแต่คน
เขาสิไปเอาดอก
โอ้ ขัดอัดหมดเครื่องสูหมองมึง
บ่แม่นอัดหมองกันหน่อยๆแม่
มองหน่อยๆหกไรก็ย่างหน่อยมันก็ต้องได้ละประมาณ300 400ก้อนพุ่นแล้ว
เอาเลยหมอ
เอาไว้เลย
เอาอยู่เอาอยู่
มันบ่แพงดอกดีก็หน้าฝนมามันบ่มีหม่องสิกินได้หมอ
แม่นแม่น
ยามึงจะไปเกี่ยวใส่
เอา
เนี่ยไปหยังโอ้พื้นที่แห้งแล้งแห่งภาคอีสานก็นี่ เดี๋ยวลงไปดินไงง้อมแต่แสงแดดกับสายลมพี่น้องเอ้ย
แถวนี้เป็นดินทรายแล้วลุงก่อนเนาะ
ครับผม
ดินใต้
อัตพอแต่แม่คันเว้าแบบสุภาพคันมุ้ยนุ่งสินมาพาบ่ได้เด้อครับ
มันแหย่ติ
มันเป็นดินไงหอมมันไหม
โอ้มันแหย่ติกูบ่า
ครับ มันเป็นดินไงหอมไหม
เป็นบ่ทุน
ฮะ
แหนบเข้ามาไกลกันนะเฮ้ยเอายิงอีกให้พี่น้องมาอีกกันนะวะ
ว้ายอย่าไปเฮ็ดบาปหมอกันไรตัว เฮ็ดบาปหมอกันไร
โอ้ยเอาก็ฝากพี่น้องพยักได้คุ้ยกะ
เออ
มาเอาหมอทุนกะสีแม่หนึ่งกะ50ลูกบักหยังก็บัก
เอาเจิญ
เก่าเจริญเนาะ
ท้อง5 เดือนท้อง
ท้อง5 เดือนพี่น้องขาย50ลูกเก่าเจริญแม่หนึ่งขาย30เป็นแม่สาว อีกอันหนึงแม่ลูกกะ30เออ50เป็นพ่อทุน
50 50
เอาติดตามครับผมครับฝากกำใจครับทีมงานเซียนอีสานนำไหวพระพีพระน้องหายังเห็นยังไอพี่น้องเบิ้ง
ปู
หายังเห็นยังไอพี่น้องชมกับติดตามเบิ้งในคลิปต่อๆไปเนาะลุงก่อนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สีอำลาผ้าจากพี่ผ้าจากน้องเด้เบิ้งราคาคุ้ยแล้วก็สิไปหายังอยู่อังกฤษตัวนอนทุนเนาะ
ครับครับเดี๋ยวจะไปเอาไก่มาต้มกันบัดนี้
เอา ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับผม